สวัสดีค่ะ ฝึกเขียนภาษาไทยกับหญิง วันนี้เราจะเขียนอักษรไทยที่มีชื่อว่า ดอเด็ก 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 มาเริ่มฝึกเขียนกันได้เลยค่ะ ดอเด็ก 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ